ในสังคมเราทุกคนต่างต้องเคยเจอคนที่ชอบเอาเปรียบและดูถูกเราบางคนอาจมองว่าคุณไม่คู่ควรบางคนอาจพยายามลดค่าความสำเร็จของคุณหรือแม้แต่ทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยแต่การตอบโต้ด้วยคำพูดหรืออารมณ์กลับไม่ได้ช่วยอะไรมีแต่จะทำให้พวกเขาสะใจและรู้สึกว่าคุณกำลังตกอยู่ในเกมของพวกเขา แทนที่จะใช้คำพูดโต้เถียงหรืออารมณ์โกรธจงใช้พลังของความเงียบและการกระทำเป็นเครื่องมือสำคัญคุณสามารถทำให้พวกเขารู้สึกผิดโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดแม้แต่คำเดียวด้วยวิธีที่สุขุมเยือกเย็นและเต็มไปด้วยพลังทางจิตวิทยา คลิปนี้จะแชร์ สิบสอง จิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณจัดการกับคนที่ชอบเอาเปรียบและดูถูกคุณโดยไม่ต้องเสียเวลาพูดหรืออธิบายอะไรเลย แต่ทำให้พวกเขารู้สึกผิดและตระหนักถึงการกระทำของตัวเองอย่างแท้จริงเพราะบางครั้งการเงียบแต่ยืนหยัด ให้ถูกที่มีพลังมากกว่าการพูดเป็นพันคำ หนึ่ง ใช้ความสำเร็จของคุณเป็นอาวุธเงียบ ไม่มีอะไรทำให้คนที่ดูถูกและเอาเปรียบคุณรู้สึกแย่ไปกว่าการที่คุณประสบความสำเร็จ โดยที่พวกเขาไม่มีอิทธิพลใดๆเหนือคุณพวกเขาอาจเคยมองว่าคุณต่ำต้อยไม่คู่ควรหรือเป็นเพียงคนที่พวกเขาสามารถเอาเปรียบได้แต่เมื่อคุณก้าวไปไกลโดยไม่ต้องพึ่งพาใครพวกเขาจะเริ่มรู้สึกผิดและตระหนักว่าพวกเขาเป็นฝ่ายที่พลาด จงใช้พลังงานของคุณไปกับการพัฒนาตัวเองทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกด้านและเมื่อวันหนึ่งที่พวกเขามองย้อนกลับมาพวกเขาจะเห็นว่าคุณไปไกลเกินกว่าที่พวกเขาจะดูถูกได้อีกต่อไป สอง แสดงให้เห็นว่าคุณไม่แคร์ คนที่ชอบเอาเปรียบหรือดูถูกคนอื่นมักต้องการปฏิกิริยาตอบโต้จากเหยื่อของพวกเขาพวกเขาต้องการให้คุณรู้สึกต่ำต้อยอับอายหรือไม่มั่นใจแต่สิ่งที่พวกเขาไม่สามารถรับมือได้คือความเฉยเมยของคุณ เมื่อพวกเขาพูดจาถากถางหรือพยายามเอาเปรียบคุณแค่ยิ้ม และเดินผ่านไปไม่ต้องแสดงความไม่พอใจ หรืออธิบายอะไรให้พวกเขาฟังเพราะเมื่อพวกเขาไม่สามารถกระทบคุณได้พวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเหตุใดคำพูดหรือการกระทำของพวกเขาถึงไม่มีผลกับคุณและนั่นคือจุดที่พวกเขาจะเริ่มรู้สึกผิด สาม มีมาตรฐานที่สูงกว่าพวกเขา การใช้ชีวิตอย่างมีมาตรฐานสูงกว่าคนที่เอาเปรียบคุณเป็นการเอาคืนที่ทรงพลังที่สุดเพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับพวกเขา คนที่ดูถูกคุณมักจะคิดว่าคุณไร้ค่าแต่เมื่อคุณแสดงให้เห็นว่าคุณมีวินัยความซื่อสัตย์และศักดิ์ศรีในระดับที่พวกเขาไม่มีพวกเขาจะเริ่มรู้สึกด้อยค่าและรู้สึกผิดโดยอัตโนมัติเพราะลึกๆแล้วพวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถเป็นอย่างคุณได้ สี่ ปล่อยให้พวกเขาเห็นว่าคนอื่นเคารพคุณ ไม่มีอะไรทำให้คนที่ดูถูกคุณรู้สึกผิดได้เท่ากับการที่พวกเขาเห็นว่าคุณได้รับความเคารพจากคนอื่นหากพวกเขาเคยเอาเปรียบคุณคิดว่าคุณไม่มีค่าแต่วันหนึ่งพวกเขากลับเห็นว่าคนรอบข้างให้ความสำคัญกับคุณพวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมพวกเขาถึงคิดผิดเกี่ยวกับคุณ จงใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมีเครือข่ายของคนที่สนับสนุนคุณและทำให้ตัวเองเป็นที่เคารพเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคนที่เคยดูถูกคุณจะรู้สึกผิดโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ห้า ตอบสนองด้วยความสำเร็จแทนคำพูด เมื่อมีคนเอาเปรียบหรือดูถูกคุณพวกเขามักคาดหวังว่าคุณจะโกรธเถียงกลับหรือพยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูดแต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดคือคุณจะใช้ความสำเร็จเป็นคำตอบแทนทุกคำพูดเหล่านั้น ลองนึกภาพดูว่าแทนที่จะเสียเวลาอธิบายว่าทำไมคุณถึงมีค่าหรือพยายามให้เหตุผลกับพวกเขาคุณกลับเงียบและใช้พลังทั้งหมดไปกับการพัฒนาตัวเองไม่ว่าพวกเขาจะดูถูกว่าคุณไม่มีวันทำได้ไม่มีวันไปถึงจุดที่ต้องการหรือไม่มีศักยภาพพอจงเงียบและก้าวไปข้างหน้าจนกระทั่งพวกเขาต้องเงียบไปเอง ความสำเร็จเป็นการแก้แค้นที่ดีที่สุดเพราะมันไม่เพียงแต่ทำให้คุณก้าวข้ามคำดูถูกเหล่านั้น แต่ยังทำให้พวกที่เคยดูถูกคุณต้องรู้สึกผิดที่เคยคิดว่าคุณไม่มีทางไปถึงจุดนั้นได้พวกเขาจะอับอายและเสียใจที่เคยมองข้ามศักยภาพของคุณไป วิธีทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนโฟกัสกับเป้าหมายของคุณมากกว่าคำพูดของใคร ลงมือทำอย่างเงียบๆแต่ให้ผลลัพธ์ของคุณเปล่งเสียงแทน อย่าตอบโต้ด้วยคำพูดแต่ให้ผลงานของคุณเป็นคำตอบแทนทุกคำสบประมาท เมื่อคุณประสบความสำเร็จพวกเขาจะรู้สึกผิดและเสียใจเองโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย หก ไม่ให้อารมณ์ของคุณถูกควบคุมโดยคนพวกนี้ คนที่ชอบเอาเปรียบและดูถูกคุณต้องการให้คุณแสดงอารมณ์พวกเขาต้องการเห็นคุณโกรธต้องการเห็นคุณอารมณ์เสียและต้องการเห็นคุณหวั่นไหวเพราะเมื่อคุณตอบสนองด้วยอารมณ์คุณกำลังให้พวกเขามีอำนาจเหนือคุณ แต่ถ้าคุณไม่ตอบสนองตามที่พวกเขาต้องการพวกเขาจะเริ่มรู้สึกอึดอัด และในที่สุดพวกเขาจะเป็นฝ่ายที่สับสนและผิดหวังเอง วิธีควบคุมอารมณ์ของคุณ ฝึกสมาธิและความนิ่งทุกครั้งที่มีคนพยายามยั่วยุคุณให้หายใจลึกๆและบอกตัวเองว่าฉันมีพลังควบคุมตัวเองไม่ใช่เขา อย่าตอบโต้ทันทีทุกครั้งที่มีคนพูดจาไม่ดีหรือทำให้คุณรู้สึกแย่ให้รอสามวินาทีก่อน จะตอบสนองเพราะช่วงเวลานี้จะช่วยให้คุณคิดได้ว่าการตอบสนองแบบไหนที่มีพลังมากที่สุด เลือกความสุขของตัวเองจำไว้ว่าไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ถ้าคุณไม่อนุญาตคนพวกนี้อาจพูดอะไรก็ได้แต่สุดท้ายคุณเป็นคนเดียวที่เลือกว่าจะให้พวกเขามีอิทธิพลต่อจิตใจคุณหรือไม่ เมื่อคุณไม่ให้อารมณ์ของคุณถูกควบคุมพวกเขาจะรู้สึกว่าคำพูดและการกระทำของพวกเขาไม่มีผลอะไรกับคุณเลยและนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกผิด เจ็ด ใช้พลังของความเงียบเพื่อสร้างแรงกดดันกลับไป ความเงียบเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกของจิตวิทยา เพราะมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกไม่มั่นคง และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองคนที่ชอบดูถูกหรือเอาเปรียบคุณคาดหวังว่าคุณจะตอบโต้อย่างร้อนแรงหรือพยายามแก้ต่างให้ตัวเองแต่เมื่อคุณเงียบพวกเขาจะเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่และนี่คือจุดเริ่มต้นของความไม่สบายใจในตัวพวกเขาเอง วิธีใช้ความเงียบให้ได้ผล เมื่อมีคนพยายามพูดจาดูถูกคุณแค่ยิ้มและมองไปที่เขาโดยไม่พูดอะไรเลยแค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด ถ้ามีคนพยายามยั่วยุให้คุณโกรธให้มองเขาด้วยสายตาสงบแทนที่จะตอบโต้พวกเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจของพวกเขา ถ้ามีใครพูดจาไม่ดีลับหลังคุณให้ใช้ผลงานของคุณตอบแทนโดยไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์อะไร ความเงียบคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดเพราะมันทำให้คนที่คิดร้ายกับคุณรู้สึกผิดและสับสน โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แปด ใช้ความมีระดับเพื่อกดดันพวกเขาทางอ้อม สิ่งที่คนที่ชอบดูถูกและเอาเปรียบคุณเกลียดมากที่สุดคือการที่คุณก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นจนพวกเขาไม่สามารถแตะต้องคุณได้อีก ลองนึกภาพดูว่าถ้าคุณยังยืนอยู่ในระดับเดียวกับพวกเขาพวกเขาจะยังมีอำนาจพูดถึงคุณได้แต่ถ้าคุณก้าวขึ้นไปสูงขึ้น พวกเขาจะกลายเป็นแค่คนที่พูดลับหลังอย่างไร้ความหมาย วิธีทำให้ตัวเองมีระดับสูงขึ้น พัฒนาภาพลักษณ์ของตัวเองไม่ใช่แค่ภายนอกแต่รวมถึงภายในด้วยให้คุณดูสง่างามสุขุม และมีวุฒิภาวะ ใช้คำพูดที่มีพลังคนที่มีระดับสูงกว่าจะไม่ใช้คำพูดเถียงหรือนินทาใครแต่จะใช้การกระทำพิสูจน์ทุกอย่างแทน เลือกคบคนที่มีคุณภาพถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคนที่มีระดับสูงคนที่เคยดูถูกคุณจะรู้สึกเล็กลงโดยอัตโนมัติ เมื่อคุณก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น พวกที่เคยดูถูกคุณจะรู้สึกผิดเองเพราะพวกเขาจะเริ่มตระหนักว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะมีอิทธิพลในชีวิตคุณอีกต่อไป เก้า แสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณมีความสุขโดยไม่ต้องการการยอมรับจากพวกเขา คนที่ชอบดูถูกหรือเอาเปรียบคนอื่นมักต้องการให้เหยื่อของพวกเขารู้สึกด้อยค่าพวกเขาต้องการเห็นคุณทุกข์ใจและแสวงหาการยอมรับจากพวกเขาแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกผิดและอึดอัดใจที่สุดก็คือการที่คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องสนใจพวกเขาเลย เมื่อพวกเขาเห็นว่าคุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่สนุกกับสิ่งที่ทำและไม่ได้รับผลกระทบจากคำพูดหรือการกระทำของพวกเขาพวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่าการกระทำของพวกเขาไม่มีผลอะไรกับคุณและพวกเขาอาจเริ่มรู้สึกผิดที่เคยพยายามลดคุณค่าของคุณ สิบ คือสร้างคุณค่าของตัวเองจนพวกเขาต้องกลับมาขอโอกาสจากคุณ ในโลกนี้คนที่เคยดูถูกคุณหลายคนจะต้องกลับมาหาคุณในวันที่คุณประสบความสำเร็จ เพราะคนที่เอาเปรียบหรือดูถูกคนอื่นมักจะมีแนวโน้ม พึ่งพาคนที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ หากคุณมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองสร้างเส้นทางชีวิตที่แข็งแกร่ง และมีคุณค่าที่แท้จริงวันหนึ่ง พวกเขาจะกลับมาหาคุณเอง และนั่นคือช่วงเวลาที่พวกเขาจะรู้สึกผิด เพราะพวกเขาจะตระหนักได้ว่าพวกเขามองข้าม และดูถูกคนที่มีค่าที่สุดไป สิบเอ็ด แสดงให้เห็นว่าคุณสามารถให้อภัยแต่ไม่ลืม การให้อภัยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่าพวกเขาแต่การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกลับไปเป็นเหยื่อของพวกเขาอีกคุณสามารถปล่อยวางความแค้นแต่ยังคงรักษาระยะห่าง ไม่ให้พวกเขากลับมามีอิทธิพลในชีวิตของคุณ เมื่อพวกเขาเห็นว่าคุณให้อภัยแต่ไม่ได้เปิดโอกาสให้พวกเขากลับมาเอาเปรียบอีก พวกเขาจะเริ่มรู้สึกผิดที่เคยทำร้ายคุณ และอาจเสียใจที่เสียโอกาสที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ สิบสอง ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าพวกเขาไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกต่อไป สุดท้ายวิธีที่ทำให้คนที่เคยเอาเปรียบและดูถูกคุณรู้สึกผิดมากที่สุดคือการแสดงให้พวกเขาเห็นว่าพวกเขาไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณอีกต่อไปพวกเขาไม่สามารถควบคุมคุณไม่สามารถทำให้คุณเสียใจ หรือทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าได้อีก เมื่อพวกเขาตระหนักว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นจนพวกเขาไม่มีผลอะไรกับคุณแล้ว พวกเขาจะรู้สึกผิดและเสียใจเอง เพราะพวกเขาจะเข้าใจว่าคุณได้เติบโตขึ้นจนอยู่เหนือการควบคุมของพวกเขาและพวกเขาจะไม่มีโอกาสได้กลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไป สรุป เมื่อคุณหยุดให้ความสำคัญกับคนที่เอาเปรียบและดูถูกคุณ พวกเขาจะค่อยๆตระหนักว่าการกระทำของพวกเขาไม่มีผลอะไรกับคุณอีกต่อไป และเมื่อคุณเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และมีความสุขโดยไม่ต้องให้พวกเขามีบทบาทในชีวิต พวกเขาจะเริ่มรู้สึกผิดเอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การทำให้พวกเขารู้สึกผิดแต่เป็นการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น จนคุณไม่ต้องแคร์คำพูดหรือการกระทำของใครเมื่อคุณมีคุณค่าในตัวเองมีเป้าหมายในชีวิต และไม่ยอมให้ใครมาทำลายศักดิ์ศรีของคุณนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง อย่าเสียเวลาพยายามเปลี่ยนแปลงหรือเอาคืนคนพวกนี้แต่จงใช้พลังทั้งหมดของคุณเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าแล้ว วันหนึ่งพวกเขาจะมองย้อนกลับมาและรู้สึกเสียใจที่เคยดูถูกและทำร้ายคุณ